มีพุทธภาษิตบทหนึ่งว่า สาธุสัมภุลายาตี อปิรุกขา อรัญญชา วาโตวหติเอกัตถัง ปรหันตัมปิวนปติง แปลความว่า มีญาติมากๆเป็นการดี เหมือนต้นไม้เกิดรวมกันอยู่ในป่าหลายๆต้น ต้นไม้ที่อยู่โดดเดี่ยว ถึงจะใหญ่โตระดับเจ้าป่า ลมก็พัดให้หักโค่นลงได้ ป่าที่เขายังเรียกว่าป่า หรือที่ยังรักษาความเป็นป่าอยู่ได้ ก็เพราะว่ายังมีต้นไม้อยู่มาก ตราบใดที่ต้นไม้ในป่านั้นยังขึ้นหนาแน่น ความเป็นป่าก็ยังคงอยู่ ต้นไม้เหล่านั้นแม้จะต้นเล็กต้นน้อยก็มีประโยชน์แก่กันและกัน อิงอาศัยกัน เวลาลมพัดมาแรงๆ ก็ช่วยกันต้านทานผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ แต่ถ้าต้นไม้ใดเกิดโดดเดี่ยวอยู่ในทุ่ง หรืออยู่ในป่าใหญ่ แต่ต้นไม้ทั้งเล็กทั้งใหญ่อื่นๆ ถูกตัดถูกโค่นไปหมด เหลือยืนต้นอยู่เพียงต้นเดียว แม้จะเป็นไม้ใหญ่ระดับใดก็ตาม ไม่ช้าก็จะถูกลมพัดหักโค่นลงจนได้ เพราะสู้ลมอยู่ต้นเดียว ไหนเลยจะต้านทานลมแรงอยู่ได้ตลอดไป ท่านเปรียบต้นไม้ต่างๆเหมือนกับญาติของคนเรา คือคนเรานั้นย่อมมีญาติมากบ้างน้อยบ้าง ที่ไม่มีญาติเลยนั้นเห็นจะไม่มี เพราะความหมายของญาติในที่นี้ มิใช่มุ่งเฉพาะญาติสายโลหิต เป็นพี่เป็นน้องกันทางสายเลือดเท่านั้น ยังหมายรวมไปถึงญาติธรรม คือผู้ที่สนิทสนม คุ้นเคยเป็นเพื่อนเป็นพวกพ้องกันด้วย คนที่มีญาติทั้งสองประเภทนี้มากๆ ย่อมได้เปรียบ เหมือนกับต้นไม้ที่เกิดหนาแน่นอยู่ในป่า เพราะญาตินั้นสามารถพึ่งพาอาศัยได้ ช่วยเหลือเกื้อกูลได้ เวลามีภัยก็สามารถพากันเอาตัวรอดได้ แม้จะเป็นญาติที่มีกำลังน้อยก็ตาม เหมือนต้นไม้ในป่า แม้ต้นเล็กต้นน้อยก็มีกำลังมีความสำคัญทั้งสิ้น อย่าคิดว่าญาติทำให้ตนเดือดร้อนมากกว่า อยู่คนเดียวดีกว่าอะไรทำนองนี้ เพราะคนเราต้องอยู่อาศัยกัน ต้นไม้เล็กก็ต้องอาศัยต้นไม้ที่ใหญ่กว่าเป็นธรรมดา ต้นไม้ใหญ่ก็จะต้องอาศัยต้นไม้เล็กบ้างในบางคราว หากอยู่โดดเดี่ยวไม่เอาญาติไม่เอาพวก ไม่ช้าก็จะถูกโดดเดี่ยวเหมือนกับต้นไม้ใหญ่ที่อยู่กลางทุ่งนั่นแหละ ไม่นานก็จะถูกลมพัดโค่นลงจนได้ ญาติหรือพวกนั้นคนเราจะทิ้งไม่ได้ คนที่คิดว่าตัวเองไร้ญาติขาดมิตรนั้น ลองคิดดูให้ดีเถิดว่า ตัวเองเป็นคนทิ้งญาติทิ้งพวก เป็นคนทำตัวให้ไร้ญาติขาดพวกเองใช่หรือไม่ เพราะญาติมิตรพวกพ้องสามารถสร้างได้ด้วยการเสียสละ ด้วยการมีไมตรี ด้วยการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ด้วยความมีน้ำใจต่อกัน ขาดสิ่งเหล่านี้แล้ว แม้พี่น้องคลานตามกันมา เขาก็ไม่อยากนับว่าเป็นญาติด้วย เพราะฉะนั้น คนเราจึงต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน มากบ้าง น้อยบ้าง ใครมีกำลังมากก็ต้องให้คนอื่นอาศัยมากหน่อย ใครมีกำลังน้อยก็ต้องทำตัวให้น่าช่วยเหลือ และช่วยเหลือตัวเองให้มากก่อน ดูต้นไม้ในป่าที่อาศัยกันและกันอยู่จนรักษาความเป็นป่าของตนไว้ได้เป็นแบบอย่างเถิด ต้นไม้ที่ถูกลมพัดหักโค่น เพราะอยู่โดดเดี่ยวไม่มีพวกไม่มีเพื่อน คอยช่วยต้านลมชั้นใด คนที่ไม่เอาญาติไม่เอาพวกก็มักจะถูกทิ้ง ให้อยู่เดียวดาย ว้าเหว และสุดท้ายก็หมดลมตามลำพัง เพราะไม่มีใครสนใจจะมาแยแสดูแลช่วยเหลือด้วยฉันนั้น เพราะฉะนั้นต้องรักษาญาติต้องมีญาติไว้สำหรับพึ่งพาอาศัยขอเจริญพร